สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ 16 เดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของปู่วัดป่าอุดรงวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางของปู่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่าง 362 นะคะพี่น้องคะ362 ตัวนี้ตัดเลนกับสีใดทั้งบนทั้งล่างหลักปูแล้วก็มาจับคู่ให้อีก คู่หนึ่งก็คือ 36 นะคะ ความฝันชุดนี้ที่ปูแล้วฝันเห็นหน่อไม้3หนอ แล้วก็หากหน่อไม้เนี่ยสิเป็น ตัวเลขนะคะ ปูแล้วก็เลยให้มา362 ปูแล้วก็วงกลมพร้อมค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ปูแล้วก็เลยมาวางแนวทางต่องวดค่ะ แนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการนะคะปู่
เจริญพร
ค่ะปู่
โอ้ ของปู่มันก็ เอาเขาเล่ามาแล้วปู่ว่ามาเขาไทยอีกก็ยังว่า
ค่ะ
ปู่ก็ยังบอกอยู่ได้แต่ว่าก็บอก FC อยู่แต่ว่า มันก็เข้าคลิปไหนล่ะคลิปที่ปู่ ไอ้ตั้งแต่มือไหนล่ะเก็บมิ้นโทรมาเอาไหม
อันคลิปอัน362อันเด้ค่ะปู่362แล้วก็36กันเด้
อันที่ปู่ตีเป็น งาไผ่มันงอนั่นเห็นบ่
ค่ะ บ่
งาไผ่ที่มันงอน่ะปู่ว่านอไผ่ไผ่น่ะ
ที่ปู่เห็นอันนอไม้3นอแล้วมันมีตัวเลขอยู่หันฉันที่ปู่เห็น
นั่นละนั่นละ
ค่ะ
มันเป็นภาพมันนั่นน่ะปู่ก็เลยว่าเอ้ามันก็เป็นตัวเลขปู่ก็เลยตีใส่เห็นบ่เขาเลยเห็นบ่
อันนั้นเขาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยค่ะปู่ตาเล่นได้ทั้งสองนะคะ
นั่น โอ้ยนั่นจังซั่นแล้วปู่ว่าให้
ค่ะ
FC ตีซอยกันก็ยังว่า
ค่ะ
ตอนนั้นปู่เห็นมันเป็นคือตัวเลขเลยปู่ก็ว่าห่วยบ่ลงมันสิแม่นบ่ซั่นดอกอาจจะมันออกมาเห็นบ่ออกอีดีเห็นบ่
เอาตัวนั้นปู่เน้นพอดีนะปู่บอกให้เน้นนะคะตัวนั้น
เออปู่เห็น
ค่ะ
มันขึ้นเป็นนอสามนอแล้วมันหากไข่มันสิเป็นง้อเป็นตาออกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันบ่ได้ฝังดินเนี่ยปู่เห็นนั่นล่ะบ่แม่นฝังดินเนี่ยที่เห็นเอาปู่ยังแปลกว่าเอ้า แต่ก็ นอไผ่มันต้องออกในดินบัดนี้มันขึ้นมาอยู่เทิงๆน่ะนะเทิงดินน่ะนะ
ค่ะ
ที่หากมันสิออกมาเป็นเงาเป็นหากแล้วมันจังออกงอแม่นบ่ล่ะมันงอแม่นบ่ล่ะปู่ว่าเอามันก็เป็นตัวเลขนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าความคิดปู่ก็ว่าคือ FC ตีให้อยู่เด้13อยู่เด้ปู่ก็ยังมาลง13อยู่แม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
312ปู่ก็ลงมันมาออก11นี่เห็นบ่เลขเล่าน่ะเมื่อนั้น
ค่ะ ค่ะ
หน่อไม้มันเป็น11บัดนี้แท้มันเป็นคันเป็นลง113ตัวมันก็เข้า11คือเก่าล่ะ
ค่ะ
มันมาทางไทยทางลาวยังว่าปู่ยังว่าอยู่ปู่ก็บอกอยู่เด้ล่ะ เพราะว่า
เอ้าปู่ อันลาวก็มาตั้งจักงวดหลายงวด11 11 77แล้วก็อีหยังอีกก็มานะคะปู่อันคลิปนี้คลิปเดียวนี่ แล้วก็15
ก็มานั่นที่สองอีกนี่ที่สองนั่นปู่นั่น
สี่เที่ยพุ่นน่ะอันที่ปู่แล้วฝันที่ปู่ฝันอันนี้
นั่นล่ะมันเขาเล่าพร้อมเขาใส่พร้อมผู้ฝันดีก็ยังว่าผู้ฝันเห็นกองเขามันเริ่มเรียกเขาแล้วผู้ว่าบ่ต้องตีไปหลายหน้ากันดอก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่ปู่ก็มาตีให้กัน มันก็เหยียบแต่สามตัวที่พิษเตียมเดียวตรงนี้ปู่ให้753อ่ะ
ค่ะ
มันคันมันเป็น653เนี่ยมันก็สิเข้าสามตัวคนนี้
ค่ะปู่แม่นค่ะปู่
มันก็ คือว่าเขาอยู่นะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขไม้ไผ่นี่ก็เนาะการเด่นได้ทั้งบนทั้งล่างล่ะไป
ค่ะปู่
เรียกหน่อไม้
ค่ะ
ปู่ก็ย้ำไหนปู่ก็ย้ำว่าแต่หน่อไม้หน่อไม้อยู่เลย
ค่ะ
เพราะว่ามันแปลกนะคือปู่ฝันถึงที่แรกปุ๊บ มันเป็นสวนเดินบักใหญ่หนึ่งมี ลำไผ่ขึ้นลำหนึ่งที่รี่ไหม
ค่ะ
ปู่ก็เลยบอกว่ามันบ่เป็นกอเห็นบ่เก่าบ่มาเห็นบ่
ค่ะ
มันมาหกเห็นบ่มันบ่เป็นกอ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็แทนกันไหนกันมันเป็นกอเนาะ
ค่ะ
หกกับเก่ามันก็แทนกันไหนแต่ว่ามันบ่มีกอบัดนี้เห็นบ่มันมาหกอ่ะผู้เห็นผู้ลุงอยู่ทางเชียงหน้าเห็นบ่มันมาหกกี่ดีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้อยู่ทางใต้ผู้ตีเป็นหาผู้ฝันตอนนั้นอีกเด้
ค่ะ
ตอนผู้ศูนย์เนี่ยเพิ่นนั่นน่ะเห็นบ่
ค่ะ
แต่ว่ามันบ่มาศูนย์บัดนี้มันมาสามบัดนี้สามล้อบัดนี้เอาล้อใหม่มาใส่บัดนี้ผู้ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่
กันแม่นผู้ตีนั่นนี่อันมัน เอาลูกมาใส่น้ำบีนี่หกนี่เต็มเต็มเลยสามตัวเลยวันเดียวไป
เออลุงผู้นี้ถ้าฝันเห็นก็มาหกอีหลีนะคะปู่
โอ้ว่ามีเป็นหยังเลยไม่หกอย่างเดียวกันเป็นผู้ลูกเนี่ย
ค่ะ
แล้วกับบนทำพอเป็นนางอยู่เรื่องอย่างหน้าปูเลยว่ามันต้องเป็นบนปูอยู่ทางใต้นะ
ค่ะ
ปูอยู่ทางใต้ปูเป็นหาแม่นว่าล่ะ
ค่ะ
ปูอยู่ทางใต้ปูเป็นหาแต่ว่าปูมันมากก้อนมันนี่ ปูมันมากก้อนเบิ่นเนี่ยบ่ปูมาเป็นมันก็ออก563แม่นบ่
ค่ะ
ปูก็ให้753แม่นบ่
ค่ะ โอ้ยถ้าเอาอัน
นั่นล่ะปู่ก็เลย เสียดายอยู่แต้มเดียว
ถ้าเอาผู้นั้นใส่หกนี่เนาะปู่เนาะ
แต่ว่านั่นล่ะปู่ โอ้ยปู่ลืมว่าปู่ไปให้เล่านั่นเด้ปู่ก็เลยลืมเลยเด้
ค่ะ ค่ะ
ปู่ก็เลยเอาหน่อไม้หน่อไม้มันบ่หนึ่งกับเจ็ดปู่ก็เลยว่าหนึ่งบ่เอาวะเอาเจ็ดเจ็ดมาแห้งกันเด้
ค่ะ
ปู่ก็เลยเอาเจ็ดใส่753นี่
ค่ะ
เพราะว่าปู่นี่หาอยู่แล้วหน่อไม้ก็สามหน่ออยู่แล้วนะปู่มั่นใจตัวนี้แล้วเห็นบ่ปู่บอกวงกลมแดง
ค่ะ
พอ FC เพิ่นก็ตีให้ปู่ไก่อยู่เพิ่นก็ว่าปู่จังเบิ่งคอมเมนต์บ่ หน่อไม้มันเป็นหนึ่งสามหน่อกับสามเพิ่นก็ตีนั่นอยู่เด้
ค่ะ
แต่ว่ามันไปออกแล้ว11นั่นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้มาไทยบัดนี้ปู่เลยมั่นใจว่าปู่ต้องนำหาหน่อไม้สามหน่อมันก็ต้องสามอยู่แล้วสามหาตัวเดียวนี่แหละกันลดลงก็เป็น52เท่านั้นดอก52 53นี่มาปู่มั่นใจเมื่อเช้าปู่ให้ตัวนี้อีกนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะ แต่ว่ามันก็เข้าแค่คลิปแรกตัวคลิปผู้ที่ฝันเห็นหน่อไม้งอเป็นสามหน่อแล้วมันมีหักงาไตปู่ก็เลยว่ามันเป็นคือตัวเลขกันนะ
อืมค่ะปู่
ปู่ก็เลยตีหน่อไม้ก็ต้องสามหน่อ
ค่ะ
บัดนี้สามหน่อแล้วปู่ก็เลยว่า มันเป็นคือเลขหกแม่นบ่ล่ะปู่ว่า
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าเอาหก บัดนี้สองนั่นสองนี่มันมีกันที่มันขึ้นมานํกันเนี่ยสามหน่อเนี่ยมันบ่ได้ขึ้นนำกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สองหน่อหนึ่งมันอยู่ทางบีปู่เลยหน่อหนึ่งมันอยู่บีปู่เลยว่าเอ้ามันสิว่าเป็นสองหน่อนี่บ่อย่างนี้ปู่เลยเอาสองใส่เห็นบ่
ค่ะ
มันก็เลยมาเข้าทั้งล่างทั้งบนเห็นบ่
ค่ะ
โอ้ยปู่ยังเสียดายตัวนี้อยู่นึงว่าปู่ก็แต่ปู่ก็เน้นอยู่ในตัวนี้
ค่ะ
มันมาคนทั้งล่างเลยเห็นบ่หน่อใหม่
ค่ะปู่
ปู่ก็ให้ได้ไหนเพราะว่าคันเป็นตัวมันจะบ่ใครอยากแม่นปานใดเพราะว่า เพิ่นอยากบังแน่คือปู่เพิ่นให้เห็นบ่
ค่ะ
หกแต่ว่าปู่บ่ยินครับหูปู่บ่ดี เพิ่นเว้าที่แรกน่ะมันสิถือแล้วเลขเพราะว่าปู่เคยบอกว่าปู่ถือเลขอยู่หัน33อยู่เท่าไหร่อยู่เมืองนอกเห็นบ่
ค่ะ
ปู่เคยบอกสู่ฟังเห็นบ่
ค่ะ
คันปู่เห็นปู่นี่เข้าไปนี่ปู่เคยถือเลขนำเพิ่นวันนั้นมันออก433มื้อ533ปู่ยังว่าเห็นบ่
ค่ะ
เห็นว่ามันก็ยังมา536อีกโอ้ปู่ยัง เสียดายอยู่ยังว่า
ค่ะปู่
เอาตามเลขปู่นี่ล่ะบัดนี้
ตัวใดคะปู่ตาม
เพราะว่าถ้าเจ้าบ่แรงถ้าเจ้าบ่แรงเพิ่นมาย้ำ ให้ถ้าเจ้าเพิ่นมานั่นเพราะว่าหูปู่บ่ยินอีหลีมื้อตอนเพิ่นเว้าคำแรกกันน่ะ ปู่ก็เลยว่า เพิ่นก็เลยว่าจำได้บ่อันจำได้บ่ล่ะหูยินบ่ล่ะนะปู่ว่าเฮ้อบอกอีแม่ปู่นะ
ค่ะ บัดนี้ปู่คะถ้าสิฝันนี่ต้องเอาสมุดกับปากกาเข้าไปในความฝันนำเด้อค่ะปู่จดเอามาโลด
มันบ่เป็นอย่างนั้นมันเป็นซื่อๆซื่อๆนะตอนเข้าไปหาเพิ่นบอกเข้าไปนะ
เออค่ะปู่ ค่ะ
มัน แต่ว่าหูเมียขึ้นมาปู่ก็มาจดไว้อยู่ แต่ว่าปู่ก็จดไว้อยู่ ปู่ว่ามัน67นั่นล่ะปู่ก็เลยมาจดไว้อยู่ดี
ค่ะ
แต่ว่ามันก็บ่ทันมาเนาะ
ค่ะ
มันก็บ่ทันมาอาจจังจะมาน้ำก้นก็ว่าบ่ทางปู่ก็เลยว่าเอาตัวนี้ลงไว้ก่อนนะฮะแต่มันมาเห็นว่า09ปู่ลงไว้ต่องวดปู่บอกว่าควรเอาลอตเตอรี่มาเหมือนเลยเห็นว่ามันมาออกเลข3ตัว
ค่ะ
มันมาออก309เห็นบ่
ค่ะ
ออกเลขได้อะนะ
ค่ะ
มันมาออกคันผู้ใดซื้อติด09นี่ก็ มันก็ได้ส่วน
ค่ะปู่
มันมา309อ่ะผู้ให้บอกว่า09พ่อใหญ่นั่นมานะ
ค่ะ
ผู้ให้จะต้องหมดแบบนี้ละ ปู่เลยว่าลอตเตอรี่ออกมาเอาไว้เลยเด้อมี09ว่าซั่นนี่บ่คันมันมี3คันเป็น309มันก็เข้า3ตัวเลยเด้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนปูให้นี่มาปูเลยมาให้ตีหาพอปูนะปูใส่เนาะ
ค่ะ
ตอนปูบอกวงกลมแดงนะปูมาสรุปสุดท้ายนะ
ค่ะ
แต่ว่ากันมันจะที่เรียกกันไปหาเรียกเอากันสิได้อยู่ว่าจะติดศูนย์เขาเอาไว้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันมี3ติดนี่ก็คือเขา3ตัวเลยนะตัวผู้ให้จะต้องหวดไหม
ค่ะปู่
มันไปออก3ตัวข้างหลังนะ
ค่ะ
309
ค่ะ
เด็กขาย3ตัวลอตเตอรี่
ค่ะ
เอาของปูนี่ละไว้เอาต่อหมดนี่ละเพราะว่าตัวนี้มันบ่ทันมาตัว67เนี่ย
ค่ะปู่
มาเจ้าเมื่อแรงเพิ่นมาให้ปู ก็สิพยายามจำเอาดีๆบัดนี้เพราะว่าเพิ่นเว้าคำแรกขึ้นนี่ปู มันก็ฝันขึ้นกับหัวไปเขาหาเพิ่นเพิ่นก็เว้าเลยเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ถามมาอีกว่าหูยินบ่ล่ะตัวไหนปู จะได้หลายเนี่ย
ค่ะ
จะได้หลายเนี่ยยกมือไปเนาะขี้พานมันไปเนาะขอเพิ่นปูเอ้ยเพิ่นเลยอันขอสู้ขอหมานเนี่ยเด้อซั่นดอก
ค่ะ
แต่ว่ากันมันก็ อาจจะมันมาหัวดีนะเพราะมันมาดอกเพราะว่าปู่ก็เคยบอกอยู่คือมันสิให้63ก็สร้างบ่ต้องสิแม่นจังซั่นปู่หูบ่ดีนะตอนเพิ่นเว้า
อืม ค่ะ
เพราะว่าปู่ก็เคยบอกว่ามองหันนี่เพิ่นสิให้ปู่ตึกเลข33ตลอดนะ
ค่ะ
คันเห็นมองหันน่ะมันจะมี3ตลอด
อืม
งวดนั้นมันออกปี33ปู่ซื้อ533ปู่ยังเสียดายอยู่นะปู่ว่าคือมันสิมาตัวนี้บ่จังนี้ปู่เลยบอกลงน้ำยันมันมาหลายตัวเห็นบ่มันมา53เห็นบ่ ปู่เลยมั่นใจตัวนี้มันตรงกับเลขมาใหม่นะ
ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ตัวใดนะคะปู่มื้อนี้
เอาตัวปู่ให้ไว้นี่ล่ะเพราะว่าถ้าจะ มันมาตัวนี้เพราะว่าปู่กับผมยึดมามัน67เด้
เอา67ไว้เอากันเอา97นำบ่คะหรือว่าเอาแต่67ค่ะปู่คะ
เอา67นี่แล้วเอาตัวเดียวนี่แล้ว
อย่างเดียวนี่ เอาตัวเดียวนี่นะคะปู่เอาตัวเดียว 67นี่เนาะค่ะเนาะ
นะ เอาตัวเดียวไว้ก่อนเพราะว่าให้เพิ่นมาบอกอีกก่อน
ค่ะค่ะ
ให้เพิ่นมาบอกอีกก่อน
จ้าจ้า
อันนี้เอาไว้คือห้าเทียมเกิดมาเห็นบ่เลขตัว94ผู้เขาไว้แบบนี้เด้ที่ตามงวดนั่นน่ะ
ค่ะ
ผู้ตามเลขเก่าที่เด้มันออกที่อัน94งวดก่อนเนี่ย
ค่ะ
ที่มันออกงวดก่อนเนี่ยมันออกกัน894น่ะเห็นบ่
ค่ะ
ผู้ก็ตามนั่นที่แล้ว94ผู้ก็บอกว่าเอาลงไปเลยผู้ก็บอกตามเลขเก่าก็เห็นว่ามันออกงวดก่อนนี่ออกเลยเห็นบ่
ค่ะ ค่ะปู่
งวดนี้มัน909นี่มันก็ไปออก สามตัวไทยนี่
จ้า
309นี่
ค่ะ
อันนี้เขาไว้รถเพราะว่ามันมาทั้งดอก67นี่ตัวเม็ดเดียวรถ
ค่ะได้ค่ะปู่คะ
มันต้องเป็นเลขมีรางวัลล่ะคันเพิ่นให้มาเพราะว่ามันต้องมีอาจจะมาเรียกอาจจะเพิ่นมาบอกผู้นะ
ค่ะค่ะค่ะ
อาจจะมาเรียกเพิ่นมาบอกผู้ก็สิถามเพิ่นชัดๆจะเลขเล่าออกบ่ครับ
เอาพรุ่งนี้มื้ออื่นก็ได้นะคะปู่
นะ
ขน้อยสิเอาอันนี้ไทยก่อนค่ะสิต่องวดไทยก่อนค่ะ
มื้อสิเลขเล่า
ค่ะแม่นค่ะ
เอาให้ผู้ฝันมื้อแลงก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
ให้เพิ่นมาบอกมื้อแลงก่อนว่าตัวใดมันเปลี่ยนบ้านตัวใดมันรัฐบาลเนาะ
ค่ะปู่ได้ค่ะ
เอาเพิ่นบ่ได้เวลาดอกบ่
ได้เวลาพอดีค่ะ
เอาคันนั้นก็ให้เพิ่น FC เพิ่นผู้ติดตามกับคนไลค์กดแชร์ให้ก็มีกำลังใจทุกคลิปทุกคลิปเนาะ
ค่ะ
ให้ FC เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้เอมมินพอมีกำลังใจทุกคลิปนี่ก็ได้เฮ็ดลงคลิปไปกันติดตามหาแนวทางดังๆมาให้เนาะ
ค่ะ
อาจารย์ดังแม่นอาจารย์ดังๆมาให้นี่ก็ได้
ค่ะ
ก็ ของผู้ก็ชื่อว่าเขาบนเขาล่างอยู่กันเนาะทันลินเนาะ
ค่ะ
มันก็มาทั้ง3ตัวอยู่
ค่ะ
เอาเขาบนเขาล่างแล้วงวดนี้ก็เลย แต่ 3ตัวบ่แน่กับงวดสิมาเพราะว่า
ค่ะ
ไกลวันเกิดปู่นี่ไปคือ อาจจะเข้า3ตัว
ค่ะ
เอามีโชคมีหมันวันที่
วันที่1 เมษายนค่ะ
เอาสิเข้าสงกรานต์แล้ววันนี้เนาะ
ค่ะ
เอาให้มีโชคมีหมันทุกผู้ทุกคนเข้าสงกรานต์เราก็เลยที่เขา เล่นน้ำแล้ววันนี้กันไป มีโชคมีหมันทั้ง FC มินเด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณปู่ค่ะ
เอาเจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ สรุป แนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะมื้อนี้ปู่เล่ามาวางแนวทางต่องวดเม็ดเดียวเลยนะคะคือ67นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ67เม็ดเดียวเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจังไดก็อย่าลืมค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ เอาบัดนี้นะคะ แนวทางของปู่งวดที่ผ่านมานะคะพ่อแม่พี่น้องคะ งวดที่ผ่านมา ปู่ลาวก็ให้สามตัว 362 นะคะ ที่ปู่ลาวฝันเห็นหน่อไม้สามหน่อ แล้วก็มีเป็นฮาก แต่ว่าเป็นตัวเลข 362 นะคะ แล้วปู่ลาวก็มาให้สองตัวอีกคือ 36 นะคะ 362 นี่ตัดเล่นก็มาทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เขามาทั้งบนทั้งล่างค่ะพี่น้องคะ เอา บัดนี้ก็แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอนะคะ ถ้าฟังข่าวเบิ่งมื้ออื่นว่าปู่ลาวสิฝันอันใดบ่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ สำหรับแนวทางต่องวดมื้อนี้นะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ จังใดก็อย่าลืมค่ะ นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ พี่น้องคะ ทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ ของปู่วัดป่าอุดรต่องวดมื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ